ค่ะ ก็ ก็พูดเลยแล้วกันจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะเนาะ ตัวมิวเองมิวก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้นะคะ แล้วก็ อยากจะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นไปอะไรเงี้ย แต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit หรือจะนินทาใคร ก็คือเป็นการแค่แบบเหมือนเราจับฉลาก คำถามนั้นได้แล้วก็ตอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ๆ ๆ แต่หลายคนมันก็เหมือนมีการพุ่งเป้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มันมีคลิปเก่า ๆ ที่เราไปร่วมงานกับแบบ
ค่ะ
มาด้วย อะไรแบบเนี้ยเออเรา
ใช่ อันนั้นก็อันนั้นก็เกิดจากเกิดจากการตอบคำถามเรานี่แหละค่ะ
เราได้เห็นไหม?
ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆกับกับการตอบคำถามเรามันเลยไปโยงถึง เอ่อบุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วยทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
วันวันแรกที่เกิดดราม่าได้คุยกันยังไงบ้างครับพี่
ก็ก็มีการคุยนิดนึงค่ะ มีการคุยบ้าง คือทุกคนก็กังวล ทุกคนก็กังวล แล้วก็ ก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
มันเป็นการแบบจับฉลากขึ้นมา แล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่พวกเราไม่ได้มีแบบ เจตนาที่จะไป นินทาหรือว่าจะว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเหมือนเล่ากับสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงอย่างพอเรื่องมันแบบมันต่อไปเรื่อย ๆ เนาะ หลายคนแบบเอาหานู้นมาโยง อันนี้มาโยง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เรา ตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้าง?
มิวเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน อย่างที่บอกว่า คือ คือเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่า แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตรงนี้เราเราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบาย เราก็รู้สึกไม่สบายใจ
อืม
เราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืม อย่างใหม่เองเขาก็บอกว่า เออ เขาเครียดจนต้องแบบมีคนแบบมาอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรา เราเบอร์ไหนคะ?
เราก็เราก็จะมีมีคนที่เรารักคอย support อยู่แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่
อืม
ที่คอยอยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณ คนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมิวคือคนเหล่านี้เขาจะคอยอยู่เคียงข้างมิวก็จะเข้าใจมิวในทุกๆเรื่องค่ะ
อืม กับเรื่องนี้เองมันให้บทเรียนอะไรเราบ้าง?
โอ้ให้บทเรียน กับมิวมากพอสมควรค่ะ อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการพูด ที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของการ
อืม
การระมัดระวังในการ ทำสิ่งต่างๆ ให้ไม่ไปกระทบกับ บุคคลอื่นอะไรเงี้ย เพราะมันก็อาจจะทำให้เขาได้รับ ความเสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างคอมเมนต์ในด้านลบที่เขาพูดนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยเราจะดำเนินการยังไงไหมหรือว่าจะอะไรยังไง
เอ่อ โดยส่วนตัวมิวเองนะของมิวนะคะก็ มิวว่าก็ก็ให้มันผ่านไปอะค่ะใช่ใช่ค่ะตัวมิวไม่ได้ติดใจอะไรนะคือ
ให้มันจบจบไป
อืม
บางบางเรื่องที่ เขา คอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่เราเรามองว่าเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองแล้วก็มาพัฒนาตัวเองส่วนอันไหนที่มัน ไม่ได้จะมาช่วยเรื่องอะไรของเราแล้วก็ก็ปล่อยผ่านไปค่ะ
มีมีโอกาสได้เห็น
จริงๆมิวเองแบบไม่ได้อ่านแบบเยอะขนาดไหนเพราะว่าอย่างใหม่เองเขาก็ มีอีกแล้วแต่คนข้ามตัวข้ามอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตัวมิวเองอะค่ะ มิวไม่ค่อยได้อ่าน ก็คือเห็นบ้างแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปอ่านอะไรขนาดนั้นนะคะ
อืม
แล้วถ้าในแง่ของความรู้สึกเองเราเองอะพอเห็นสถานการณ์นี้เราเครียดมากแค่ไหนหรือว่า
อืมก็ช่วงแรกๆเราก็เครียดนะคะแต่ว่า พอเราเราเราโอเคเราเราเข้าใจว่ามันก็มันก็คือความผิดของเราอะเราก็แค่เหมือนต้องต้องยอมรับในความผิดตัวเองแล้วเราก็น้อมรับทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืมอืมอืม
โอเคเราก็ เราเราว่าเราเราเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็ move on ไปเรื่องอื่นค่ะ
อย่างอย่างมีหลายคนบอกมองมิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้วอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อืม ก็ ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอันนี้ก็คืออันนี้คือแบบ อยากจะขอโทษแหละเพราะว่าคือ ด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเราอาจจะแบบ ตอบโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit ใครอือฮึ
อืม อย่างวันนี้เรื่องมันก็ค่อนข้างจะซาแล้วเราสบายใจขึ้นไหมคะแบบ
ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ยังร่วมงานได้กับทุกคนไม่ได้มีแบบ ไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม
แต่มันมีครอบครัว
ใช่
เรื่อง
อ่ะคุณพาลินบ้างค่ะตอนนี้ก็คือความ
ค่ะ
โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ มาถึงลูกเราก็ เออเขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบพูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจอะคือไม่ว่าแบบเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่ มันเติบโตขึ้นจะน้อยจะเยอะความแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบกรี๊ดกราดแล้วก็ ชื่นชมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความความ
จริงๆความ
อืม
ผมคุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมคะความผมน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กังวลจริงๆอ่ะมันไม่ได้กังวลขนาดนั้นมันก็เป็นโจ๊กตลกตลกไปค่ะคือคือยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอยู่แล้วสักวันหนึ่งอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะมาเร็วอาจจะมาช้าอย่างตัวโมเองอ่ะโมก็มาแบบ ขวบกว่าเกือบสองขวบด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้น
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสก็คือความเข้าสังคมของน้องเจอใครก็ยิ้มแล้วก็เล่นกับเขาโดยรู้สึกแบบว่า
ใช่ก็ ก็เขาก็ เขาอาจจะได้เจอ ได้เจอคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยบางทีเขามีแบบไปถ่ายโฆษณาไปทำงานเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบได้ปรับตัวในการพบเจอ คนอื่นๆที่ไม่คุ้นเคยได้ง่ายแต่ก็จะมีบ้างนะคะที่แบบพอไปเจอในช่วงแรกแล้วเขาอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะอ่านี่
นิ่งๆก่อนเหรอ
นิ่งๆ
ก็
ถือตัวก่อน
บ้างแบบ
อ่ะ
อืมดูลาดราวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ในความคุณแม่เห็นแล้วแบบว่ามันอิ่มใจไหมคะแบบลูกเราเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เอาเราก็สบายใจอะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่จะขี้จะขี้กลัวจะกังวลไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย คือเราเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะลองนู่นกล้าที่จะลองนี่โดยที่จะไม่ต้องมาแบบกลัวแล้วหันมาถามแม่ว่าโอเคไหมอะไรเงี้ย คือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาติดดินมากเลยก็คลุกลงไปกับสนามหญ้า
ใช่ บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเงี้ยถามว่ากลัวเจอแบบเหยียบโดนแมลงอะไรมันก็กลัวนะ
เออเออ เออเออ
แต่เราก็อยากให้เขาแบบได้สัมผัส
อืม
หญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆ ได้วิ่งอยู่บนหญ้าจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็ก็พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะ
แสดงว่ามีความกล้ากว่าแม่กล้าที่แบบว่าจะ
<laughs> ไม่แม่ก็กล้านะ
เออ
เพราะว่าพอเราให้ลูกเหยียบ
เออ
เราก็คือทำให้เขาดูอะว่า
เราก็เปลี่ยน
อ่าอ่า
เอามี test ด้วย
นี่ ว่าแม่กับป๊าก็
อันนี้ทำได้นะ
อ่า
ถอด วิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะได้ไม่กลัวหญ้าเพราะบางทีแบบหญ้ามันก็จะมีความ
เออ
เปียก
แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแหลมแหลม
ก็ให้เขาลองลองจับนู่นลองสัมผัสนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่เชนเขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่แบบให้ลูกแบบติดดินหรือ
อยู่ด้วยกันเลยค่ะก็ก็เป็นเป็นเป็นความคิดในทิศทางเดียวกันว่าเราก็อยากจะให้เขาแบบเลี้ยงมาแบบธรรมชาติอะค่ะ
ปล่อยอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นเด็กธรรมดามากที่สุด
เป็นเด็กธรรมดาแล้วก็สามารถเล่นสกปรกได้จริงๆยิ่งเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาแบบ
อืม
ร่างกาย
สมองและการความอดทนของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ต้องแบบให้เต็มที่
ประสบการณ์ยิ่งเยอะ
ยิ่งยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์
ยิ่งเยอะ
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถูกต้อง
เออ
ค่ะคนคน
ค่ะ
อีกคนเลยไหมคะ
ที่สองเลยไหมคะ
<laughs> ก็ to be continue ค่ะ
คือคือกำลังด้วยหรือยังไงคะ
<laughs> หรือว่ามีรุนได้ได้
ก็ก็คิดว่าน่าจะไม่ทิ้งห่างกันเยอะค่ะอืม
อืม ก็ต้องตอนนี้แล้วนะถ้าไม่
ก็เลยเหรอ ก็อาจ
เออ
ตอนนี้เลยเหรอ
จะแบบ ก็เดี๋ยวต้องลองลองดูค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าไม่นานนะคะ
หรือว่า
เออ
ใช่
มาแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ยยัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
พรุ่งนี้เหรอ
ยังยังยังค่ะยัง
ได้ได้ได้มีการคุยกับพี่เชนว่าจะวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่าจะเดือนไหนอะไรยังไง
วางแผนคุยกันอยู่ตลอดค่ะ ว่าเราจะยังไงดีจะปีไหนจะเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันต้องวางแผน
เออ
ไปหมดทุกอย่างเลย
ราทรงราศีเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็ <laughs> ก็
ใส่มูที่แท้
ปีเกิดปีเกิด
ก็นิดหนึ่งไม่คือเราเรา plan แค่แบบว่าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่โตในรุ่น
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยก็คือจะต้องดูแบบเขาเรียกว่าชอบใช่ช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่เดือนอะไร
อ่า
ถึงจะเป็นเด็กโตในรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมก็ก็
อืม
เกิดพฤษภาก็คือ
ก็ค่อนข้างจะ plan
ปีนี้
แต่จะไม่กดดัน
plan เยอะพอสมควรอะไรนะคะ
จะไม่กดดันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันจะแบบเล็งอย่างนี้ก็ต้องแบบ
ตั้งใจ
อ๋อ
วางแผนว่าต้องคลอดเดือนนี้ได้ๆอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ก็ กดดันแบบไม่กดดันอ่ะ
อ่า
ก็คือพยายามจะไม่กดดันแต่ว่าก็โอเคกดดันนิดนึงแหละ
เออ
แต่ก็เน้นธรรมชาติ
<laughs> ก็พยายามจะธรรมชาตินะคะ
ก็คือแมทจะไม่ได้แบบเลือกเพศอะไรอย่างนี้ไปเลยแบบวิทยาศาสตร์
อืม พยายามจะธรรมชาติก่อนค่ะ
อ้าวอย่างนี้ถ้าจะท้องแล้วงานแสดงเรา
จน ก็คือตอนนี้มันก็ไม่ได้ยังไม่ได้รับงานแสดง
อ๋อ
อะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะเป็นแบบเอ่อพวกแบบอีเวนต์ถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นงานแบบ
เวลาสั้นั้
ส นๆใช่
แสดงว่าเร็วๆนี้
เตรียมตัวแล้ว
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
เอ
<laughs> To be continue ค่ะ
อ เตรียมตัวแล้ว
ปีนี้เนาะ
ๆชอบความ continue
<laughs> ปีนี้ไหมหรอ ยังไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจว่าจะว่าจะว่าจะปีนี้ไหมค่ะแต่ก็
แต่ continue แน่นอน
continue
continue แน่นอน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แต่มันต้องเกิดต้นปี
มาแล้วแน่เลย
อ่ะคุณมิวฝากหนังหน่อยค่ะ
มันจะต้องต้นปีปะ อ่าฝั่งไหน
อ่าฝากหนัง
อ๋อฝากหนัง
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะบ้านเช่าบูชายัญค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่โมได้ร่วมงานกับพี่เวียนะคะแล้วก็ร่วมงานกับพี่จิมผู้กำกับลัดดาแลนด์นะคะแล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของมิวกับภาพยนตร์ จี ดี เอช ด้วยค่ะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มิวได้ ได้เปลี่ยน character ได้มีบทบาทที่แบบว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้เล่นแบบนี้อีกไหมแล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราแบบได้ปล่อยพลังของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
ก็ฝากด้วยนะคะ หก เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เราจะไปดูไหมคะเพราะเรากลัวผี
อ๋อเราต้องดูอยู่แล้วค่ะเราต้องเช็คงานตัวเอง
และนี่ได้ได้
เราต้องดูให้จบนะ
ดูให้จบค่ะ
และนี่ได้ดูยังหรือว่ายัง
จริงๆยังไม่ได้ดูค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนกลัวผีด้วยนะคะการที่จะแบบรับเล่นภาพยนตร์แบบนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันค่ะ
อ่า
เออ
แต่ว่าในเมื่อกี้เห็นตัวอย่างมีสลิงด้วย
แต่สุดท้ายก็มาเล่น ก็มีมีแบบนิดนึงค่ะมีแบบเหมือนมีมีฉากหนึ่งที่แบบมันจะต้องมีสลิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะแต่โดยรวมส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของความสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะ